ครับครับ
ใช่
มันใช่ว่า
ผมก็คิดว่าเนี่ยคนเนี้ย อาจจะเข้าใจแต่แต่แต่ยัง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 
วาง
อ่าครับดูดูเขาเขาเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
เชื่อมยังไม่ยังไม่ถึงกับฐานยังไม่วางเลย
ครับครับ ที่มาที่มาไอ้ตัวที่จะได้คะแนนไม่มี
ครับครับ <laughs>
ที่มาไม่มีอย่างอันอัน อันแรกครับบัดนี้เสร็จจะดำเนินความได้ว่าการทำประโยชน์ของผู้อื่น เนี่ยเป็นวิบากกรรมดีกุศลและวิบากแต่เราต้องระมัดระวังอย่าให้เสียประโยชน์ของตน สมดังพุทธสุภาษิตที่ได้ลิขิตเบื้องต้นว่าเนี่ยเอาหาตัวมาเชื่อมเลย
อืมอืม
มันไม่ได้มาจากไหนอะไรไงครับใช่ไหมไอ้ตัวที่ได้คะแนนตัวนี้ใช่ไหมครับที่จะต้อง
ใช่
ใช่ไหมมันมาจากไหน
อ่ามันมันส่วนส่วนประกอบ
ที่มา
อ่าครับเนี่ย
ไง
เนี่ยคนคนนี้ผมว่าไอ้นี่อีกหน่อยจะไปไปไปได้สวยจากบวชนะ เนี่ยเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
<laughs> วันนี้ก็ตรงวันที่วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้ก็เป็นสนามสอบธรรมศึกษา
ผมว่า คน คนนี้อยู่ที่บัว
ชั้นตรีโทเอก
ที่หนึ่ง
ที่โรงเรียนชุมชนหนองหัวฟาน
แนะนำนี้ได้เห็นอ่านไปได้คือ
วันนี้ก็ท่านพระครูสุตตธรรมประภาสเจ้าคณะตำบลหนองหัวฟาน
คือหลักแบบเขาได้อยู่
และเจ้าที่การกวาง
จำได้อยู่
เจ้าคณะตำบลเมืองนาฏมาวันนี้ก็สะดวกให้
ถ่ายกี่โอ้
เน้นเน้นหนึ่งไม่ไปดูลูกศิษย์เลย เน้นหนึ่งไม่ไปดูลูกศิษย์เลย <laughs> ลูกศิษย์เน้นหนึ่ง ของเขาคุณห้องมหาน้อยใครจะคุมสอบ
นี่ผมให้
ยม ยมครูเนี่ย
ครับยังครูผมให้
อ่า นักเรียนครับจำออกปัญหาออกยากไหมครับ
No
โอ้ไม่ยากเลยเก่งมากเลยเก่งมากเลยนะครับ ได้กี่ข้อแล้วครับ สี่สิบสี่สิบข้อแล้ว
อ่านโจทย์มา
โอ้โห เก่งจังเลยนะครับนี่ อืมห้าสิบข้อทำแป๊บเดียวเนี่ยไม่จะจบจะจบแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ยนะ อ่า นี่ชั้นประถมหรือมัธยมครับ สาธุ มาจากโรงเรียนไหนบ้างครับเนี่ย โอ้โรงเรียนครูเมืองมีพระไหนไปสอนครับ มีหลวงพ่อไหนไปสอนให้ครับ ฮะ โอ
คนอื่น้ไม่ตอบนี่คือไม่รู้จักอย่างนี้แหละ
เออ
เออ